มาต่อที่ชั่วโมงที่ สาม ของเราเลยนะครับสำหรับชั่วโมงที่ สาม นี้นะครับ เราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของโมเดลนะครับ สำหรับโมเดลก็คือการจำลองข้อมูลที่อยู่ในฐานข้อมูลนะครับ ให้อยู่ในรูปแบบของ Object และก็ความสัมพันธ์ของ Object เหล่านั้น ให้เรานึกภาพสมมติว่าเรามีตารางข้อมูลในฐานข้อมูล เช่นตาราง Product กับตาราง Category อย่างเงี้ยนะครับ ทั้งสองตารางเนี่ยอาจจะมีความสัมพันธ์กันแบบ primary key แล้วก็ foreign key ต่อกันใช่ไหมครับ ถ้าเราเอาตารางข้อมูลเหล่านั้นนะครับมา map ในรูปแบบนะครับของ Object มันก็จะได้ Object ชื่อว่า Product กับ Object ชื่อว่า Category นะครับ ส่วนความสัมพันธ์เหล่านั้นเนี่ยก็จะเรียกว่า Object สองตัวเนี่ยมี relationship ต่อกันนะครับ อาจจะเป็น many to one อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สาเหตุที่เราจะต้องอ่า mapping ตารางออกมาให้อยู่ในรูปแบบของ Object ก็เพราะว่ามันจะได้มีความง่ายในการใช้งานนะครับ อย่างเช่นคำสั่งพื้นฐานในการ insert update หรือว่า delete อย่างเงี้ย ก็สามารถทำผ่าน Object โดยใช้คำสั่ง Python พื้นฐานได้เลยนะครับ หรืออาจจะเป็นคำสั่งในการดึงข้อมูลอะไรก็ตามแต่นะครับ ก็สามารถที่จะใช้คำสั่ง Python เขียนออกมาเป็นลักษณะของ Object ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการทำโมเดลก็คือมันเป็นอิสระต่อฐานข้อมูลนะครับ ให้เรานึกถึงชั่วโมงที่ หนึ่ง ที่เราได้เรียนกันไปนะครับ เราจะเห็น Database ของเรามีไฟล์ชื่อว่า SQLite สาม ใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์ Database ที่ Django built in มาให้เรา ถ้าในวันหนึ่งนะครับ เราต้องการขึ้น Production นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนจากตัว built-in database เนี่ยไปเป็น PostgreSQL ก็สามารถที่จะเปลี่ยน config ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องแก้ไขตัวโปรแกรมอะไรเพิ่มอีกนะครับ เนี่ยทำให้เราสามารถที่จะใช้งานกับ Database ค่ายไหนก็ได้ อย่างเช่นเราอาจจะเปลี่ยนเป็น MySQL ก็ได้นะครับ ก็คือใช้ได้เลยนะครับอ่าคราวนี้พอเรารู้ที่มาที่ไปของโมเดลแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มทำการสร้างโมเดลแล้ว ก่อนอื่นนะครับให้เราสร้างแอปตัวหนึ่งก่อนชื่อว่า Book นะครับ เพราะว่าต่อไปเนี่ยเราจะทำเวิร์กช็อปที่เกี่ยวกับร้านหนังสือนะครับอ่าเราก็จะเริ่มตั้งแต่บทนี้เป็นต้นไป ก็คือชั่วโมงนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็จะเริ่มทำเป็นร้านหนังสือขึ้นมา ให้เราสร้างแอปชื่อว่า Book นะครับ ยังจำคำสั่งในการสร้างแอปได้ใช่ไหมครับ ก็คือคำสั่งชื่อว่า python นะครับ manage dot py start app แล้วก็ตามด้วยชื่อแอปก็คือ book นะครับ พอเราสร้างแอปชื่อว่า book เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ เราก็เอาชื่อแอปไปลงทะเบียนใน setting นะครับ ก็เปิดไฟล์ setting แล้วก็เพิ่ม book ลงไปนะครับ เป็นการลงทะเบียนแอปใหม่ ตอนนี้ก็จะได้แอปชื่อว่า book เกิดขึ้นนะครับ ตัวนี้ คราวนี้พอเราได้แอปเกิดขึ้นนะครับ ไฟล์โมเดลของ book นะครับ มันก็จะอยู่ในไฟล์ชื่อ models dot py นะครับ ตัวนี้แหละ เราก็จะมาเปิดไฟล์นี้แล้วก็เขียนโค้ดกันนะครับ เริ่มต้นเราก็ประกาศคลาสชื่อว่า book นะครับ ชื่อคลาสก็จะคล้ายๆกับชื่อตารางใน Database นะครับ โดยสืบทอดมาจากโมเดลที่เป็น standard นะครับ พอสืบทอดมาแล้วปุ๊บนะครับ เราก็สร้างตัวแปรชื่อว่าโค้ดนะครับ พวกนี้เป็น field นะครับ field ชื่อว่า code field ชื่อว่า slug field ชื่อว่า name นะครับ description และก็ price publish create update อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือชื่อ field เราก็สร้าง field ขึ้นมา เช่น code เท่ากับ model char field นะครับ ก็คือ character max length นี่ต้องใส่นะครับ ก็คือเป็น character ขนาด สิบ ตัว unique เป็น true ก็คือโค้ดเนี่ยจะไม่ซ้ำกันนะครับ ส่วน slug ก็คือเป็น slug ที่เราได้เรียนมาแล้วนะครับ ก็เป็น model slug field max length สองร้อย นะครับ unique true นะครับ name ก็คือชื่อหนังสือนะครับ ก็จะเป็น char field นะครับ max length หนึ่งร้อย นะครับ description จะเป็น text field นะครับ text field จะต่างกับ char field ตรงที่ว่า text field เนี้ยมันจะรับข้อมูลขนาดใหญ่ได้นะครับ ก็ไม่ต้องกำหนด length นะครับ เพราะว่ามันเป็น text อยู่แล้วนะครับ แล้วก็กำหนด null เป็น true แล้วก็ blank เป็น true นะครับ null กับ blank ต่างกันนะครับ null นี่คือบอก database ว่า field เนี้ยมีค่าเป็น null ได้นะครับ ส่วน blank เนี่ยไม่ได้บอกในระดับ database นะครับ จะบอกในระดับฟอร์มโชว์ข้อมูลนะครับ ว่าฟอร์มฟอร์มนี้ไม่ต้อง validate นะครับ price เป็น float นะครับ มีขนาดมี default เป็นศูนย์นะครับ publish เป็น boolean นะครับ ที่มีค่า default เป็น false นะครับ create เป็น date time update เป็น date time นะครับ create เนี่ยจะใช้ auto now at ก็คือหมายความว่าถ้าเกิดว่า book มีการ create เกิดขึ้นเนี่ย มันจะเอา time stamp ไปใส่ใน field นี้นะครับ แต่ถ้าอัปเดตเนี่ยจะใช้ auto now เฉยๆนะครับ ก็คือมันถ้าเรามีเหตุการณ์การอัปเดตเกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะเอา time stamp ตัวใหม่ไปอัปเดตทับใน field field นี้นะครับ สุดท้ายนะครับเราก็มี method หรือว่าฟังก์ชันที่อยู่ในคลาสตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า str นะครับ โดยให้ return self name อันนี้ก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราเรียก object book ขึ้นมาโชว์เนี่ย field field แรกที่ต้องที่มันจะเอามาโชว์ที่หน้าจอเนี่ยก็คือ field ที่ชื่อว่า name นะครับ ตัวนี้ ถ้าใครนึกภาพตัวฟังก์ชัน str ไม่ออกก็จะคล้ายๆกับ toString ในภาษา Java นะครับ ที่เป็นการกำหนด toString ให้เราเอาข้อมูลมาโชว์เวลาเราเรียก object ตัวนั้นมาพิมพ์ดูนะครับ มันก็จะเอาสิ่งที่อยู่ใน toString มาพิมพ์ออกมานะครับ อันนี้ก็คือรายละเอียดของ field ที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีอีกเยอะนะครับ ก็สามารถดูใน doc ได้ ก็จะมี char field slug field text field float field อะไรก็ว่าไปนะครับ ที่ยังไม่ได้พูดถึงก็จะมี date field integer field แล้วก็ email field ยังมีพวก file field ด้วยนะครับ แล้วก็ image field นะครับ ยังมีอีกนะครับ ก็ไปดูต่อใน doc ได้นะครับ คราวนี้ option ที่อยู่ใน field ก็จะมี null กับ blank นะครับ อันนี้ได้พูดไปแล้วนะครับ null ก็คือในฐานข้อมูลว่างหรือไม่ ส่วน blank ก็คือในหน้าจอเนี่ยก็คือหน้าฟอร์มเนี่ย สามารถที่จะว่างได้หรือไม่นะครับ อันนี้คนละหน้าที่กันนะครับ max length ก็คือจำนวนตัวอักษรสูงสุดก็คือ หนึ่งร้อย ตัวอะไรก็ว่าไป default คือค่าเริ่มต้นนะครับ auto now at ก็คือ time stamp กรณี insert ส่วน auto now ก็คือ time stamp กรณี update นะครับ unique ก็คือ field ห้ามซ้ำนะครับ upload to ก็คือสามารถบอก field ให้กำหนด path ในการอัปโหลดได้ว่าเวลาเราจะอัปโหลดเนี่ยจะให้อัปโหลดไปไว้ที่ไหนนะครับ อ่าพอเรารู้ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ก่อนที่เราจะทำ migration เราต้องสร้าง field ขึ้นมาก่อนนะครับ เออสร้างโมเดลขึ้นมาก่อน ก็ ไปที่ book นะครับ แล้วก็โมเดล จากนั้นก็สร้าง class book นะครับ ก็ models model นะครับ จากนั้น field ก็คือ code นะครับ ก็คือ models char field max length สัก สิบ นะครับ unique เป็น true นะครับ ต่อมาก็คือ slug นะครับ ก็คือ model slug field max length เป็นสัก สองร้อย แล้วกันนะครับ แล้วก็ไม่ซ้ำ ต่อมาก็ name นะครับ ก็คือ model char field max length หนึ่งร้อย description นะครับ เป็น model text field ที่มีค่า null และก็มีค่า blank ต่อมาก็คือ price นะครับ ก็คือ model float field นะครับ default ศูนย์ publish เป็น boolean field default เป็น false นะครับ จากนั้นก็ created นะครับ เป็น model date time field auto now at เป็น true แล้วก็ updated เป็น models date time field auto now เฉยๆนะครับ เป็น true จากนั้นก็ def str เพื่อทำ to string นะครับ self แล้วก็ return self name นะครับ อันนี้จะเป็นการสร้างโมเดลลงมาในตัวไฟล์จริงแล้วนะครับ พอเราสร้างโมเดลเสร็จปุ๊บนะครับ ขั้นตอนถัดมาเราก็จะทำการ migration นะครับ กระบวนการ migration ก็คือกระบวนการแปลงจากโมเดลที่เราพิมพ์เมื่อกี้นี่แหละ ให้กลายเป็นตัวสคริปต์นะครับ เพื่อจัดการฐานข้อมูลนะครับ ประโยชน์ของ migration ก็คือจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขตรวจสอบสคริปต์ก่อนที่จะ migrate ลง database จริงนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะไม่ได้ทำการติดแตะต้องกับฐานข้อมูลโดยตรงนะครับ ไม่ต้องแก้ไขตัว database โดยตรง เราจะทำผ่านสคริปต์หมดเลยนะครับ แล้วก็เรามีเวลาที่จะตรวจสอบสคริปต์ตัวนี้ด้วยว่าว่ามันถูกไหมอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะ migrate เพื่อเพิ่มสิ่งที่เราต้องการนะครับ หรือว่าเราจะ rollback ถอยกลับมากรณีที่สคริปต์ตัวถัดไปของเรามันมีความผิดพลาดได้นะครับ ก็คือถ้าสคริปต์เราถูกเราก็ migrate ใช่ไหมครับ แต่ถ้าสคริปต์เราพิมพ์ผิดหรือว่าเขียนผิด หรือว่าเพิ่ม field ผิดอย่างเงี้ย เราก็สามารถ rollback กลับไปยังสคริปต์ตัวก่อนหน้าได้นะครับ และก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการสะดวกนะครับ ความสะดวกในการติดตั้งบน production ก็คือเวลาเราทำโปรเจกต์เสร็จใช่ไหมครับ เราอยากจะให้อีกคนนึงไปติดบน production ให้เราอย่างเงี้ย แทนที่เราจะต้องส่ง เอส คิว แอล ไปให้เขานะครับ ไม่ต้องนะครับ เราก็เอาโปรเจกต์ Django นี่แหละให้เขาไปเลยนะครับ และก็ให้เขา migrate ลงฐานข้อมูลไปเลยนะครับ เขาจะได้ไม่ต้องมา เราจะได้ไม่ต้องมา gen สคริปต์ที่เป็น เอส คิว แอล ให้เขาด้วยนะครับ แล้วก็เขาจะจะได้ไม่ต้องอมาดูว่าสคริปต์เรามัน run ก่อน run หลังอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับ มันก็จะสะดวกตรงนี้นะครับ พอเรารู้ข้อดีของการทำ migration แล้วนะครับ เราก็จะเริ่มทำ migration ด้วยคำสั่ง python manage dot py แล้วก็ make migration นะครับเราก็ไปที่ตัว terminal ของเรานะครับ ถ้าใครเปิด terminal ไม่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมสาธิตอีกทีนึงก็ได้นะครับ ก็คือให้ปิดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ view นะครับ แล้วก็ terminal ตัวนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง python manage dot py make migration นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้อีกนิดนึงอ่าแบบนี้นะครับ python manage dot py make migration นะครับ แล้วก็ enter ครับผม ถ้าเราพิมพ์โมเดลไม่ผิดอะไรนะครับ มันก็จะ generate migration script ให้อยู่ในโฟลเดอร์ migration ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือเวอร์ชันแรกนะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จากนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ apply ตัว migration script ของเราเนี่ย ลงในฐานข้อมูลจริงนะครับ เราก็จะใช้คำสั่งชื่อว่า python manage dot py แล้วก็ migrate นะครับ ตัว make migration เมื่อกี้แค่ make script ขึ้นมานะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรกับ database นะครับ แต่ถ้าจะให้มันทำกับ database เลยเนี่ย ก็ต้องใช้อีกคำสั่งหนึ่งนะครับ ก็คือ python manage dot py แล้วก็ migrate นะครับ เราจะให้มันทำกับฐานข้อมูลเลยนะครับ ก็เป็น python manage dot py นะครับ แล้วก็ migrate อ่าตัวนี้นะครับ แล้วก็ enter เนี่ยครับ มันก็จะ apply ตัวเวอร์ชันศูนย์ศูนย์หนึ่ง ของเราเนี่ยลงไปใน database แล้วนะครับ ถ้าเราเอาตัว Explorer มาเปิดดูไฟล์ไฟล์นี้นะครับ เราจะเห็นตารางเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าเผอิญว่า Visual Studio Code มันเปิดไฟล์ไฟล์นี้ไม่ได้นะครับ มันก็เลยเราก็เลยไม่รู้ว่ามีตารางเพิ่มขึ้นนะครับ แต่จริงๆเราหาปลั๊กอินมาติดตั้งแล้วก็เปิดเปิดตัวนี้เพื่อดูตารางได้นะครับ อ่าหลังจากที่เรา migrate เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ เราก็มาดูเรื่องถัดไปนะครับ เรื่องถัดมาจะเป็นเรื่องของ relationship นะครับ ก็คืออย่างที่ผมได้อธิบายตอนต้นไปนะครับว่าโมเดลเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กับโมเดลอื่นนะครับ เราเรียกว่ามันมี relationship ต่อกันนะครับ โดย Django เนี่ยมี relationship ให้เราเลือกใช้ สาม ตัวนะครับ ดังต่อไปนี้ ก็จะมี many to one นะครับ one to one แล้วก็ many to many many to one ก็คือเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง หนึ่ง กับหลายนะครับ อย่างเช่น product กับ category อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็น many to one นะครับ one to one ก็จะเป็นคล้ายๆกับความสัมพันธ์ลักษณะของส่วนขยายนะครับ อย่างเช่น ตารางในการเก็บหนังสืออย่างเงี้ย แต่เราอยากจะเก็บรายละเอียดของหนังสือเพิ่มอีกตารางหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ไปขยายออกมาทำอีกตารางหนึ่งขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของ one to one ใช่ไหมครับ ส่วน many to many ก็คือ m to m ก็คือหลายต่อหลายนะครับ อย่างเช่น หนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยมีคนเขียนมากกว่า หนึ่ง คนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ผู้เขียนแต่ละคนเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยก็จะเขียนหนังสือได้หลายเล่มอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็น many to many นะครับ เพื่อให้เห็นภาพนะครับ เรามาดูไดอะแกรมนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะสร้าง relationship แบบนี้กันนะครับ ตอนนี้เรามีโมเดลชื่อว่า book อยู่แล้ว หนึ่ง ตัว เราก็จะมี category เพิ่มนะครับ โดย category กับ book เนี่ยมีความสัมพันธ์แบบ many to one นะครับ ส่วนอีกตารางหนึ่งก็จะมี object หนึ่งนะครับ ก็จะมี object ชื่อ author นะครับ ก็คือผู้แต่ง ก็จะมี relationship กับ book เป็นแบบ many to many นะครับ ถ้าเราอธิบายก็คือ หนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยนะครับ หนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยก็จะมีตรงนี้เป็น M หมายความว่ามีผู้แต่งมากกว่า หนึ่ง คนนะครับ มีอาจจะมีผู้แต่งร่วมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมาถ้าเกิดเรามาดูฝั่งนี้นะครับ ก็คือ author กับ book เนี่ยมีความสัมพันธ์เป็น M ก็คือผู้แต่งหนึ่งคนเนี่ยนะครับ สามารถเขียนหนังสือได้หลายเล่มนะครับ มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ หนังสือหนึ่งเล่มอยู่ได้หมวดหมู่เดียวนะครับ อย่างเช่นหนังสือ Basic Python สมมติเรามีหนังสือชื่อ Basic Python นะครับ อาจจะอยู่ในหมวดหมู่ของ Programming หนังสือสำหรับเขียนโปรแกรมอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะอยู่อยู่ในหมวดหมู่เดียวนะครับ ส่วนหมวดหมู่หนึ่งอันเนี่ยก็จะมีหนังสืออยู่ภายในได้หลายเล่ม อย่างเช่นหมวดหมู่ Programming เนี่ยก็จะมีหนังสือเช่น Basic Python Basic Java พี เอช พี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีหนังสือหลายเล่มในหมวดหมู่นั้นนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของความสัมพันธ์แบบนี้นะครับ อ่านะครับ พอเรารู้ถึงเรื่องความสัมพันธ์แบบนี้นะครับ ให้เรามา mapping เป็นลักษณะของโมเดลนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยให้เราสร้างคลาสที่เป็นตัว Master Data ก่อนนะครับ ก็คือ Master ของ Category กับ Master ของ Author นะครับ แล้วค่อยมาผูกความสัมพันธ์ทีหลังนะครับ เรามาสร้าง Master ก่อน ก็สร้าง Master ของ Category นะครับ Class Category แล้วก็ models model นะครับ จากนั้นก็เอามาโชว์สัก field หนึ่งแล้วกันนะครับ คือ name model char field max length เป็น หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ to string ของ category นะครับ เราก็ copy เอาตัวนี้มาใช้ได้นะครับ อ่านี่ครับ ได้ หนึ่ง โมเดลแล้วนะครับ ต่อมาผู้แต่งนะครับ ก็จะเป็น class author นะครับ โมเดลนะครับ แล้วก็มี field ชื่อว่า name เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็มี to string เหมือนกัน แล้วก็เอามาใส่นะครับ อ่าเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ class category กับ class ชื่อว่า author นะครับ จากนั้นเรามาผูกความสัมพันธ์กันกับ book นะครับ ถ้าอะไรที่เป็นความสัมพันธ์ในลักษณะ many to one นะครับ เราจะใช้ foreign key ครับผม ก็จะเป็น category นะครับ เท่ากับ model foreign key ชี้ไปหาโมเดลชื่อ category นะครับ ที่มีค่า null true กับ blank true หมายความว่า category ในความต้องการของระบบเราเนี่ยไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับ อันนี้คือแล้วแต่ระบบนะครับ อย่างตัวอย่างที่ผมทำเนี่ยคือผมไม่ต้องการให้เราเลือก category ก็ได้นะครับผมก็จะใส่ null true กับ blank true ไปนะครับ แล้วก็ในเวอร์ชันสาม ของ Django นะครับ มันจะต้องเพิ่มคำว่า on delete นะครับ เท่ากับ model cascade นะครับ ก็หมายความว่าถ้าเกิดว่า category ถูกลบเนี่ยนะครับ ก็ให้ลบ book ตามไปด้วยนะครับ ให้ลบตามกันไปนะครับ จากนั้นอีกตัวหนึ่งนะครับก็ author นะครับ เท่ากับ model many to many field นะครับ อันนี้เป็นความสัมพันธ์แบบ many to many กับ author ใช่ไหมครับ ก็ลิงก์ไปหาคลาสชื่อ author นะครับ ถ้าเราใช้ many to many นะครับ เวลาเราจะอนุญาตให้ฟอร์มกรอกได้กรอกไม่ได้เนี่ย Django มันจะให้เราใส่แค่ blank ก็พอนะครับ null ไม่ต้องใส่นะครับ ให้เราใส่แค่ blank นะครับ เพราะว่ามันเป็น many field มันจะใส่ null ไม่ได้นะครับ มันก็เลยต้องใส่แค่ blank นะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ author มีความสัมพันธ์กับ book มีความสัมพันธ์กับ author แบบ many to many นะครับ แล้วก็ book เนี่ยมีความสัมพันธ์กับ category แบบ many to one ก็จะใช้คำสั่งชื่อว่า foreign key แทนนะครับ ให้ดูอีกทีนึงนะครับ นะครับเผื่อใครดูไม่ทันนะครับ พอเราสร้าง relationship เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็คือทำตัวนี้ครับผม make migration นะครับ เพื่อให้มันเกิดสคริปต์เวอร์ชันถัดไปนะครับ และก็ทำการ migrate นะครับ เราก็ clear screen นะครับ แล้วก็ python manage dot py นะครับ แล้วก็อุ้ยเดี๋ยวนะครับ make migration นี่นะครับ มันก็จะสร้างสคริปต์เวอร์ชันสอง เกิดเกิดขึ้นมาอีกนะครับ แล้วเราก็ python manage dot py แล้วก็พิมพ์ว่า migrate นะครับก็เรียบร้อยนะครับ เป็นการผูกความสัมพันธ์ของโมเดลนะครับสำหรับในชั่วโมงที่สามนะครับ ในเรื่องของโมเดลของเราก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ สามารถกลับไปทบทวนคลิปย้อนหลังดูได้นะครับถ้าติดขัดตรงไหนก็สามารถที่จะสอบถามได้นะครับ หรือว่าค่อยๆไล่ดูใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ